ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ1 บาททั้ง2รุ่น2ปีพศนะครับและก็เหรียญ5 บาทนะครับ ส่วนเหรียญนั้นจะมีราคามากน้อยขนาดไหนนะครับหรือว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็จะนำข้อมูลต่างๆนั้นเอามาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะครับต้องการข้อมูลเหรียญ ชนิดไหนนะครับก็ระบุปีพศหรือว่ารุ่นเอาไว้ใต้คลิปนะครับส่งเป็นข้อความใต้คลิปหรือว่าท่านใดนะครับ ต้องการติดต่อนะครับติดต่อแสงทองส่องทางก็จะมี ID Line และก็ Facebook นะครับอยู่ในหน้าเพจนะครับหน้าช่องครับอยู่หน้าช่อง YouTube ก็จะมี ID Line แล้วก็Facebook ไว้ให้นะครับ ส่วนวันนี้เราก็มาพูดคุยกันเรื่องเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญบาท2ปีพศนะครับและก็เหรียญ5 บาทอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีคำถามนะครับจากลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆนะครับแฟนเพจของแสงทองส่องทางนะครับที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่า เหรียญรุ่นนี้มันมีราคาขนาดนั้นจริงหรือนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็จะนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาพูดคุยกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับเราไปเหรียญ1 บาทก่อนนะครับซึ่งเหรียญ1 บาทนี้นะครับ เหรียญบนนะครับ เหรียญ1 บาทชนิดใหม่นะครับแบบใหม่นั่นเองซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่นะครับของปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ปีพุทธศักราช 2552 นี้นะครับซึ่งมียอดผลิตถือได้ว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว เหรียญ1 บาทนะครับของปีพุทธศักราช 2552 ซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับที่ผลิตออกมาเป็นไส้เหล็กนะครับเป็นไส้เหล็กแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ปีพุทธศักราช 2552 ยอดการผลิตนั้นถือได้ว่ามียอดการผลิตที่เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 507,250,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญชนิดราคา1 บาทนะครับซึ่งด้านหน้านั้นประธานด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านหลัง ก็จะเป็น พระศรีรัตนเจดีย์นะครับ พระเจดีย์ของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองนะครับ ชนิดราคา 1 บาทนะครับ นี่ก็คือเหรียญ 1 บาทของปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกที่ผลิตออกมา เป็นส่วนผสมของ ไส้เหล็กชุบนิกเกิลนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ที่สอบถามมานะครับว่าเหรียญรุ่นใหม่นี้นะครับ มันมีราคา อย่างที่หลายๆช่องทำคลิปกันไหมนะครับ ถ้าบอกว่าราคาหน้าเหรียญมันก็โอเคนะครับ มันก็จะมีราคาหน้าเหรียญปกติของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับ แต่ส่วน ราคาที่เขาประเมิน UNC นั้นนะครับ เขาประเมิน UNC นั้น ซึ่งเขาจะประเมินในระบบแบบใดนั้นนะครับ เราก็ หลายๆท่านก็คงจะพอรู้นะครับในระบบการประเมินเหรียญ UNC นะครับ ซึ่งเหรียญ UNC ที่เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญหนึ่งตกไปประมาณ 10 บาทนะครับ เหรียญชนิดราคา 1 บาทของปี 52 นะครับที่เขาประเมิน UNC เอาไว้เหรียญหนึ่งก็ประมาณ 10 บาทนะครับ เหรียญ UNC นะครับที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญ UNC นั่นเอง แต่ถ้าเป็น EF นี้นะครับก็คงจะ ไม่ต่างจากหน้าเหรียญมากสักเท่าไหร่นะครับ ของเหรียญชนิดราคา 1 บาทรุ่นใหม่นะครับ แต่ส่วนที่จะมีราคานั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่นักสะสมหรือคนที่รับซื้อเหรียญนั้นเขาต้องการว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับ เขาต้องการมีตำหนิยังไงนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาดูว่าข้อมูลที่เขาต้องการนั้นเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับ เพราะว่า ส่วนเหรียญที่ รุ่นที่มีราคาอยู่แล้วนะครับ มีราคาการประเมินสูงอยู่แล้วติดอันดับนะครับ อันนั้นก็จะหาที่ขายง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ไม่มีอันดับนะครับ หรือว่าเหรียญที่ หาได้ง่ายนั้นนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่า ความต้องการของนักสะสมเขาต้องการแบบตำหนิยังไงนะครับ หรือว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับ เราก็ต้องสืบเสาะหาข้อมูลเอานะครับ นี่ก็คือเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทปี 52 นั่นเองนะครับ วงขอบเป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เราไปเหรียญที่ 2 กันนะครับ ส่วนเหรียญ 1 บาท เหรียญที่2นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เป็นเหรียญ ชนิดราคา 1 บาทนะครับของ ปีนี้นะครับ ที่มีหลายๆท่านก็สอบถามมาเยอะทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีหลายๆเว็บไซต์หรือว่าหลายๆช่องที่เขาทำคลิปออกมานะครับ ของเหรียญปีนี้นะครับ แต่ก็ยังมีพี่น้องนะครับ พี่น้องหลายๆท่านนะครับ อาจจะมีเยอะนะครับ อาจจะมีเยอะที่ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ ช่วงนี้แสงทองส่องทางก็ไม่ค่อยได้ออนอะไรนะครับ ไม่ค่อยได้ออนไลน์นะครับ ก็เลย หลุดไปสักพักหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยนำเอาข้อมูลเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ต้องขอกราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เหรียญ 1 บาทของปีพุทธศักราช 2544 เหรียญปี 44 นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 385 ล้าน 140,000 เหรียญนะครับ นี่ก็คือเหรียญปี 44 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ มีความสวยงามนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับ เหรียญ 1 บาททั้ง2เหรียญนะครับ การดูแลรักษานะครับ การดูแลรักษาเหรียญนั้นจะแตกต่างกันนะครับ เหรียญรุ่นเก่านี้จะดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็มีความสวยงามด้วยนะครับเหรียญรุ่นเก่าเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะดูแลรักษาค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะครับ 1 เป็นริ้วรอยได้ง่าย 2 นะครับ เป็นตะกันหรือว่าเป็นสนิมต่างๆนั้นง่ายมากนะครับตัวแปรสภาพค่อนข้างที่จะง่ายนั่นเองนะครับ เหรียญ 1 บาทปี 44 นะครับปีพุทธศักราช 2544 นะครับ ราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นั้น อยู่ที่เหรียญหนึ่ง20 บาทนะครับ เหรียญหนึ่ง20 บาทนะครับ นี่ก็คือเหรียญ 1 บาทนะครับ ส่วนเหรียญ 5 บาทนะครับ เหรียญ 5 บาทของปีพุทธศักราช 2552 นี้นะครับ ที่หลายๆท่านนะครับ พี่น้องหลายๆท่านก็ มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันนะครับ ในเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับ ในเรื่องข้อมูลนะครับ วันนี้แสงทองส่องทางก็เลยนำเอามานะครับมา ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ชนิด5 บาทนะครับ ราคา 5 บาท ซึ่งเป็นเหรียญกระสาบคิวโปนิเกิล สอดไส้ทองแดงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ชนิดราคา 5 บาทของปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ยอดการผลิตนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 308 ล้าน 283,000 เหรียญนะครับ นี่ก็คือปี 52 นะครับ เป็นชนิดบางนั่นเองนะครับ ปี 52 นี้นะครับ ราคาที่เขาประเมิน UNC เอาไว้เหรียญหนึ่งก็ตกไปประมาณ 100 บาทนะครับ ปี 52 นะครับ ราคา UNC นะครับ ถ้าเกิดว่า คลิปของแสงทองส่องทางนะครับ ที่บอก เป็นเหรียญปกติส่วนใหญ่แล้วจะบอกราคา UNC นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ มีความพิเศษหรือผิดปกตินั้นจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ แสงทองส่องทางจะ แยกข้อมูลเอาไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคา UNC หรือว่า ราคาความพิเศษนะครับ ของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่เอามาฝากนะครับ เหรียญที่เอามาฝากก็จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2555 นะครับ เป็นเหรียญปีนี้นะครับ ปีนี้นี่ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปีพ.ศ. 2555 นะครับ เป็นตัวเลขที่สวยงามมากนักสะสมหลายๆท่านก็ เก็บสะสมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ปี 55 ถึงแม้ว่าราคานั้นจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ปีพุทธศักราช 2555 นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 245,824,300 เหรียญนะครับ นั่นก็คือยอดการผลิตของเหรียญปี 55 นะครับ ส่วนราคา UNC นะครับ ราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่เหรียญหนึ่งประมาณ 50 บาทนะครับ เหรียญหนึ่ง50 บาทนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่สวยงามนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบสะสมเหรียญ UNC นะครับ ที่สั่งเข้ามาเป็นหลอดหรือเป็นถุงนะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สวยงามนะครับ ราคาที่สูงสำหรับ ราคาหน้าเหรียญ 5 บาทรุ่นนี้นะครับ ส่วนเหรียญถัดไปนะครับที่เอามาฝากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2556 นะครับ ซึ่งเป็นปีติดต่อต่อเนื่องกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ปีพุทธศักราช 2556 นะครับ ยอดการผลิตนั้นผลิตออกมา 254,511,300 เหรียญนะครับ นี่ก็คือยอดการผลิตของเหรียญปี 56 นะครับ ส่วนราคา UNC นั้นก็เท่าๆกันเลยกับ ปีพุทธศักราช 2555 นะครับ ราคา UNC นั้นนะครับ ประเมินเอาไว้อยู่ที่ 50 บาทนะครับ เท่ากันนะครับ 2 ปีพศนี้นะครับ2 ปีพศนี้ราคานั้นก็เท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญนะครับ ชนิดราคา 5 บาท และก็ชนิดราคา 1 บาทนะครับ ที่ แสงทองส่องทางเอามารีวิวนะครับ ฝากข้อมูลพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ ให้ได้รับข้อมูลกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดการผลิตนะครับ หรือว่าราคาประเมิน UNC นะครับ ว่ามีการขยับขึ้นลงยังไงนะครับ ตามตลาดนะครับ ตามตลาดนักสะสมนะครับพี่น้องท่านใดนะครับ ต้องการนะครับ ต้องการเก็บสะสมเหรียญนะครับ ก็ หาได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ ระบบหมุนเวียนเพื่อการเก็บสะสมนะครับ แต่ส่วนที่ท่านใดที่ต้องการขายเหรียญนะครับ เหรียญที่มีความพิเศษนะครับ ก็ต้องดูว่า แต่ละช่องนั้นมีความต้องการเหรียญแบบไหนนะครับ แต่ละท่านนั้นมีความต้องการเหรียญแบบใดนะครับ ก็ ชมคลิปหรือว่าดูคลิปดูข้อมูลของเขาที่เขาต้องการนะครับ แบบไหนที่เขาต้องการจริงๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันนะครับ เยอะแยะนะครับ ช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ช่องทางในการซื้อขายสมัยนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ต่างๆ สื่อโซเชียลต่างๆ มีเยอะมากเลยทีเดียวนะครับเราก็สามารถติดต่อสอบถามเขาได้นะครับ ว่าความต้องการของเขานั้นเป็นแบบไหน เขาให้ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่จะให้ทางช่อง แต่ละช่องนั้นนะครับ เขาเอ่ยชื่ออาจจะไม่เปิดเผยข้อมูลให้พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั้นรับรู้กันนั่นเองนะครับ เพราะว่าต้องหลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงในการ ผิดอกผิดใจกันนะครับ ผิดอกผิดใจกันนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอ ประทานอภัยพี่ๆน้องๆนะครับ เพราะว่าเป็นระเบียบนะครับ เป็นกฎระเบียบ ของคนทำช่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำช่องแล้วไปชี้ว่าร้านโน้นร้านนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ร้านโน้นร้านนี้รับแบบไหนแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะผิดอกผิดใจกันนะครับ อันนี้ทางเราก็ต้องหลีกเลี่ยงในการให้ข้อมูลร้านค้านะครับ เพราะว่า ร้อยพ่อพันแม่ล้านพ่อพันแม่นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ จิตใจคนเราสมัยนี้นะครับ ก็ต้อง กราบประทานอภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถเอ่ย ร้านนะครับไม่สามารถเปิดเผยร้านต่างๆนั้นได้นะครับช่องทางการค้นหาหรือว่าสืบเสาะหาร้านหรือว่าบุคคลที่รับเหรียญนั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็ต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ต้องขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ